กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของพระอาจารย์วุฒิ พระหนุ่มนักพัฒนา อายุ สามสิบห้า พรรษา จบการศึกษาสูงทั้งทางโลกและทางธรรม หน้าตาหล่อเหลา แถมยังมีรูปร่างที่ smart สมส่วนอีกด้วย พระอาจารย์วุฒิเดินทางไปที่บ้านโคกน้อย เพื่อทำหน้าที่เป็นเจ้าอาวาสตามที่ถูกแต่งตั้งต่อจากเจ้าอาวาสรูปเดิมที่เพิ่งมรณภาพไป เมื่อพระอาจารย์วุฒิเดินทางมาถึงที่นี่พร้อมกับลุงแหวงคนขับรถ ชาวบ้านก็ต่างมาให้การต้อนรับเป็นอย่างดี และหนึ่งในนั้นก็มีสองแม่ลูก ก็คือป้ากุ๊ก แล้วก็น้องกี สาวสวยประจำหมู่บ้าน และครั้งแรกที่น้องกีได้พบกับใบหน้าของพระอาจารย์วุฒิ หล่อนก็ตกหลุมรักพระอาจารย์วุฒิขึ้นมาทันที หลังจากที่ทำพิธีเฉลิมฉลองการมาของพระอาจารย์วุฒิในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย กีกับป้ากุ๊กก็เดินทางกลับบ้าน หุยแม่ พระวุฒิน่ะหล่อเหลือเกินเนอะ ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าแกจะอายุเพิ่งสามสิบห้าปีเองอ่ะ อืมใช่ หล่อเหลือเกินน่ะ มึงเชื่อหรือเปล่าวะ หากี ถ้าเกิดว่าแม่รุ่นราวคราวเดียวกับพระวุฒิอ่ะ แม่ว่าพระวุฒิจะต้องสึกแน่เลย ทำไมอะแม่ <laughs> ก็พระวุฒิเห็นแม่ แกก็ต้องหลงรัก และจะอดใจไหวได้ยังไงล่ะมึง <laughs> กูสวยขนาดนี้อะ ตาย แม่พูดมาได้ยังไงอ่ะ เดี๋ยวพ่อมาได้ยินเข้าเดี๋ยวแม่ก็หัวแตกนะจ๊ะ อืม กูก็แค่หยอกเอิญมึงเล่น พูดจาตลกปกขำอะมึงไม่ตลกหรือไงวะ ก็ไม่นะสิจ๊ะแม่ แม่รู้หรือเปล่าว่าพระอาจารย์วุฒิตรงสเปคฉันเลยอ่ะ หล่อคมเข้ม หุ่นนี่ยิ่งกันในแบบ หน้าฉันเห็นทีแรกกันนึกว่าอนันดานะแม่ เอ้ย หล่อจริงๆด้วยอ่ะ แม่ก็คิดเหมือนมึงอ่ะ เพียงแต่แม่ไม่อยากจะพูดจาวู่วามออกมาแค่นั้นเองอ่ะ ฉันก็รู้ว่าสายตาของแม่มองพระวุฒิอย่างพิลี้พิไลเหลือเกินน่ะ แม่ แม่อย่าแย่งฉันนะ เออ กูรู้แล้วว่ามึงชอบพระวุฒิเขาว่าอีกี เอาเป็นว่า อืม แม่จะช่วยมึงก็แล้วกันนะลูกนะ ช่วยยังไงอะแม่ พระวุฒิท่านเป็นพระ ส่วนฉันน่ะเป็นแค่สีกา ถ้าเกิดว่าฉันทำอะไรลงไปอ่ะ ฉันจะไม่ตกนรกเหรอจ๊ะแม่ แล้วมึงจะเอาปะเนี่ย เอาเอาเอานรกนรกอะไรฉันไม่กลัวหรอก ตายไปจะได้กลับมาเกิดใหม่หรือเปล่าฉันยังไม่รู้เลยอ่ะ แม่ แม่มีวิธีช่วยฉันยังไงอ่ะ อืม มึงก็เที่ยวไปมาหาสู่พระวุฒิสิวะ พระหนุ่มใหม่ๆเพิ่งย้ายมา ยังไม่รู้จักญาติโยมสักเท่าไหร่หรอก มึงไปตีสนิทเลย พอตีสนิทสนมและนานวันเข้าเข้านอกออกในกุฏิท่านได้อย่างสะดวกโยธินน่ะ <laughs> หัวเราะอะไรอะแม่ มึงก็รวบเลยสิวะ รวบหลวงพี่วุฒิเป็นผัวมึงเลย <laughs> แม่ แม่คิดว่าพระวุฒิกับฉันน่ะเหมาะสมกันหรือเปล่า เหมาะไม่เหมาะกูไม่รู้อ่ะแต่กูดูแล้วพระวุฒิคนนี้ต้องเป็นลูกคนรวยแน่นอนเลยอ่ะ หน้าตาผิวพรรณวรรณะอาลาอารามดีเหลือเกินนะมึงดูสิอายุสามสิบห้าปีก็ได้เป็นเจ้าอาวาสแถมยังมีรถหรูหราด้วยรถเบนซ์อีกต่างหากอ่ะแถมยังมีลุงแก่ๆที่ชื่อแหวงเป็นคนขับรถตามมาจากกรุงเทพด้วย ถึงจะไม่ใช่คุณหนูลูกคนรวยแต่ก็คงจะมีเงินทองเยอะแยะมากมายนะอีกีแม่ว่ามึงอ่ะเผด็จศึกพระวุฒิให้ได้นะ แม่อยากได้แกเป็นลูกเขยเหลือเกินเนี่ย <laughs> จะแม่ถ้าอย่างนั้นน่ะฉันจะพยายามกันแล้วกันนะจ๊ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวทำกับข้าวเอามาถวายเพลท่านดีหรือเปล่าจ๊ะแม่ มึงนี่ฉลาดเหลือเกินนะกีลูกแม่ แล้วเราสองคนแม่ลูกจะทำอะไรมาให้ท่านฉันดีละจ๊ะ ทำกับข้าวกับปลาหมาไม่แดกกันทั้งสองคนแม่ลูกเลยอ่ะ อืมมึงพูดตรงขนาดนี้ไม่ได้กูเป็นแม่มึงนะอีกี จ้ะแม่ เออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปซื้ออาหารตามสั่งที่ตลาดอ่ะ เอาเยอะๆเอาให้อร่อยอร่อย <laughs> พระวุฒิแกไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนทำอ่ะก็เพิ่งมาอยู่ใหม่นี่ ใช่จ้ะแม่ถ้าอย่างนั้นก็เอาตามที่แม่บอกก็แล้วกัน แม่ฉลาดจริงๆนะจ๊ะเนี่ย ไม่ฉลาดกูจะจับพ่อมึงได้ยังไง เมื่อก่อนพ่อมึงอะเป็นคนดีมากเลยรู้หรือเปล่าอีกี อ่ะ ทำไมทุกวันนี้พ่อถึงขี้เหล้าเมายาทำตัวเก็บมะเรเกเรแล้วจ๊ะแม่ เมื่อก่อนนะพ่อมึงเป็นคนหนู เรียบร้อยยังกับผ้าพับไว้แล้วแม่อยากได้อะสิ ไปมาหาสู่เที่ยวไลเที่ยวคือยังไงก็ไม่สนใจกู กูมอมเหล้าขาวสี่สิบดีกรีหมดไปสองขวดเจอกูซวบเข้าให้หนีไม่ออกก็ต้องตกต้องแต่งเป็นผัวกู <laughs> นี่ยังไงเล่าได้มึงมาเป็นลูกนี่ยังไงล่ะอีกี <laughs> ตาย แม่ฉลาดจริงๆนะจ๊ะเนี่ยแน่นอนน่ะเอาเอาเอาพรุ่งนี้เดี๋ยวตอนเพลน่ะ เดี๋ยวเอากับข้าวกับปลาไปซื้อกันที่ตลาดนะแล้วก็ไปถวายท่านปั่นลูกปลา อาบน้ำนอนเตรียมตัวพรุ่งนี้ลุยงานกัน <laughs> จะแม่ หลังจากนั้นป้ากุ๊กกับน้องกีคนสวย ก็หลับนอนแต่หัวค่ำ พร้อมกับตื่นแต่เช้าเตรียมกับข้าวกับปลาหุงหาอาหารจนเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เดินทางไปที่ตลาดไปซื้อกับข้าวอร่อยๆมาอีกเยอะแยะมากมาย ใช้เวลาตะเตรียมข้าวปลาอาหารอยู่เนิ่นนานพอสมควร จนถึงเวลาเพลจึงได้เดินทางไปส่งภัตตาหารให้พระอาจารย์วุฒิวัฒน์ นมัสการเจ้าค่ะ พระอาจารย์ เจริญพรโยม เออเป็นใครมาจากไหนเนี่ย หน้าตาคุ้นๆนะจ๊ะ ก็เมื่อวานเนี้ยอีฉันกับลูกอ่ะมาร่วมกันฉลองที่พระอาจารย์มาเป็นเจ้าอาวาสที่นี่ยังไงล่ะเจ้าคะ ใช่แล้วเจ้าค่ะพระอาจารย์ หนูชื่อกี ส่วนเนี่ยแม่ ชื่อว่าแม่กุ๊กนะเจ้าค่ะ โอ้ ขอบใจโยมสองคนมากๆ แล้วนี่หิ้วของพรุงพรังอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยละเนี่ย ภัตตาหารเจ้าค่ะพระอาจารย์ เอามาถวายพระอาจารย์เยอะแยะมากมายเลย เอ้า ทำไมถึงต้องซื้อมาเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย ก็กลัวว่ากับข้าวกับปลาที่บ้านนอกอ่ะจะไม่ถูกอกถูกใจ จะไม่ตรงจริตพระอาจารย์ ก็เลยซื้อมาเยอะๆ เผื่ออาจจะมีอาหารสักอย่างสองอย่าง ถูกจริตพระอาจารย์นะเจ้าค่ะ โอ้โห โยมสองคนนี่ ฉันเกรงใจเหลือเกินน่ะ เออ ลุงแหวง ลุงแหวงครับ ว่ายังไงครับ พระอาจารย์ ลุงแหวง ไปจัดเตรียมถ้วยจาน แล้วก็ช้อน ให้ฉันใส่อาหารฉันเพลหน่อยสิ ครับ พระอาจารย์ เออ แล้วเตรียมจานเตรียมถ้วย เอามาให้สองแม่ลูกนี้ด้วยหรือเปล่าล่ะครับ ได้ครับ ลุงแหวง ก็เตรียมมาให้ป้ากุ๊กกับน้องกีเขาด้วยนะครับ ครับ พระอาจารย์ หลังจากนั้นลุงแหวง คนสนิทคู่ใจพระวุฒิก็เดินไปเอาถ้วยจานนามกร เอามาใส่ข้าวปลาอาหาร แล้วก็ถวายเพลให้กับพระอาจารย์วุฒิ หลังจากพระอาจารย์วุฒิฉันเสร็จเป็นที่เรียบร้อย อาหารที่เหลือป้ากุ๊ก น้องกี แล้วก็ลุงแหวงก็ร่วมรับประทานกันอย่างอร็ดอร่อย และหลังจากที่คนทั้งหมดกินอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ลุงแหวงก็ไปทำหน้าที่ที่เป็นของตัวเอง ส่วนป้ากุ๊กกับน้องกีก็มานั่งคุยกับพระอาจารย์วุฒิ เนิ่นนานสองนานป้ากุ๊กแกอยากจะให้น้องกีพูดจาตามลำพังกับพระอาจารย์วุฒิ แกก็เลยเดินลงมาข้างล่าง เอ้าป้ากุ๊กจะไปไหนอ่ะ อ๋อ อีฉันอยากจะให้ลูกสาว คุยกับพระอาจารย์สองต่อสองเจ้าค่ะ ไม่ได้นะ โยมทำแบบนั้นไม่ได้ ถ้าทำแบบนั้นน่ะ ฉันจะต้องต้องสังฆาทิเศษเป็นอาบัติร้ายแรงของพระภิกษุ โยมทำแบบนี้ไม่ได้ โยมต้องนั่งฟังฉันคุยด้วย ไม่อย่างนั้นน่ะ ฉันจะต้องอาบัตินะโยมนะ เหรอเจ้าคะ ใช่ ใช่แล้วจะโยม แล้วโยมกีล่ะ มีอะไรจะคุยกับฉันเป็นการส่วนตัวหรือเปล่า ก็มีเจ้าค่ะ แม่ ถ้าอย่างนั้นน่ะแม่ไม่ต้องลงไปหรอก ก็นั่งฟังฉันคุยกับพระอาจารย์นี่แหละ เป็นสักขีพยาน อุ๊ย ไม่ใช่ หมายถึงว่าเป็นเพื่อนฟังฉันคุยนะจ๊ะแม่ เอาเอาเอากีลูกรัก จัดการเลยลูก เอาอยากจะคุยอะไรกับพระอาจารย์ก็คุยนะลูกนะ จ้ะแม่ แล้วพระอาจารย์เป็นคนที่ไหนล่ะเจ้าคะ ฉันเป็นคนกรุงเทพจะโยม ฉันบวชตั้งแต่เป็นเณรแล้วว่า ฐานะที่บ้านก็ถือว่าใช้ได้ แล้วรถเนี่ยเป็นรถของพระอาจารย์หรือเปล่า ใช่แล้วจะโยม พอดีว่าโยมพ่อของฉันท่านถวายให้ เห็นว่าเดินทางมาอยู่ที่ไกลๆแบบนี้ ก็เลยซื้อรถป้ายแดงให้ซะเลย ถ้าเกิดว่าซื้อรถมือสอง ก็เกรงกลัวเรื่องการซ่อม เกรงกลัวเรื่องการใช้งาน มันอาจจะไม่สะดวกสบายตามที่เราต้องการนะจ๊ะ ถามทำไมเหรอจ๊ะ โยมกี ถ้าอย่างนั้นครอบครัวของพระอาจารย์ ก็ต้องร่ำรวยมากใช่หรือเปล่าล่ะเจ้าคะ ก็ไม่อะจ๊ะโยม ก็แค่ เอ่อ กลางๆ พออยู่พอกินน่ะ อุ๊ย แล้วทำไมถึงมีรถเบนซ์ได้อะ ก็ไม่รู้สิ โยมพ่อซื้อให้อ่ะ อืม ถ้าอย่างนั้นก็มีเรื่องถามแค่นี้แหละเจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้นกีขออนุญาตกลับบ้านก่อนก็แล้วกันนะเจ้าค่ะ จ้ะ ถ้าเกิดว่าโยมอยากจะมาเมื่อไหร่ โยมก็มาได้นะ ฉันไม่รังเกียจรังงอน แต่ว่าทุกครั้งที่โยมคุยกับฉัน จะต้องมีคนนั่งฟังอยู่ด้วย ฉันไม่ได้เรื่องมากหรอก โยมอย่าถือโทษโกรธเคืองฉันเลยนะ ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้นกีกับแม่ ขอเดินทางกลับบ้านก่อนก็แล้วกันนะเจ้าค่ะ จ้ะโยม เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา น้องกีคนสวย ก็เดินทางไปมาหาสู่พระอาจารย์วุฒิอยู่ไม่ได้ขาด บางครั้งก็ไปกับแม่ บางครั้งก็อยู่กับลุงแหวงเป็นเพื่อนนั่งฟัง เวลาที่คุยกับพระวุฒิ กีรู้สึกอัดอั้นตันใจเหลือเกิน อยากจะคุย อยากจะอยู่ตามลำพังกับพระวุฒิเพียงแค่สองต่อสอง แต่พระวุฒิก็ไม่เคยเปิดโอกาสให้กับน้องกีเลย น้องกีจึงได้คิดวางแผน อยากจะอยู่ตามลำพังกับพระวุฒิเผื่อจะได้ใกล้ชิด และอาจจะได้ลงไม้ลงมือ ถึงขั้นมีอะไรอย่างว่ากันนั่นเอง แม่ ฉันอดรนทนไม่ไหวแล้วเนี่ย อาจารย์วุฒิอะไม่เคยอยู่ตามลำพังกับฉันสองต่อสองเลยอะ เอาอย่างนี้นะลูกนะ พรุ่งเนี้ย เดี๋ยวแม่จะไปด้วย <laughs> แล้วเราอะจะทำเป็นไหว้วานให้ไอ้ลุงแหวงอะ มันไปซื้อของที่ตลาด หลังจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่แม่ที่อยู่กับเองอะกี เดี๋ยวเอายาสลบใส่น้ำให้พระวุฒิกินเลย พอกินเสร็จแล้วอะสลบขึ้นมาก็จับแก้ผ้า แล้วเองอะก็อยู่กับท่านสองต่อสอง <laughs> ไม่ต้องให้แม่สั่งให้แม่สอนนะกีลูกแม่ ถ้าหากว่าเลือดของแม่ที่ไหลเวียนอยู่ในตัวของมึงอ่ะมันเข้มข้น ก็ขอให้มึงเผด็จศึกพระวุฒิให้ได้ภายในพรุ่งนี้นะ มึงรู้หรือเปล่า ถึงจะสมเป็นลูกแม่อ่ะอีกี <laughs> จะแม่ถ้าฉันมีโอกาสอ่ะฉันจะต้องสวบพระอาจารย์ให้ได้เลยอ่ะแม่ต้องช่วยฉันนะช่วยก็ช่วยอยู่นี่ยังไงล่ะลูก หลังจากนั้นเช้าวันต่อมาป้ากุ๊กกับน้องกีก็เดินทางไปหาพระอาจารย์วุฒิวัฒน์ แล้วก็ตามแผนครับ แกให้ลุงแหวงคนสนิทของพระอาจารย์วุฒิเดินทางไปซื้อของในตัวจังหวัด ลุงแหวงด้วยความที่แกเป็นคนซื่อแกก็เดินทางไปซื้อของให้แต่โดยดี และหลังจากที่ลุงแหวงเดินทางไปเป็นที่เรียบร้อย สองแม่ลูกก็ได้ดำเนินการแผนที่ได้เตรียมตัวมาจากบ้าน ป้ากุ๊กแกเอายาสลบใส่ลงไปในขวดน้ำให้พระอาจารย์วุฒิดื่ม พระอาจารย์วุฒิด้วยความที่แกไม่ได้ระแวดระวังอะไรเลย แกก็เลยไม่รู้ว่าในน้ำนั้นได้ผสมยาสลบเอาไว้นั่นเอง แต่แล้วคงเป็นเพราะว่าคราวเคราะห์คงยังมาไม่ถึงพระอาจารย์วุฒิหรืออาจจะเพราะเหตุผลกลใดก็ไม่อาจจะทราบได้ พระอาจารย์วุฒิท่านยกขวดน้ำทั้งสามนั้นขึ้นมา แล้วก็บรรจงวางไปอยู่ที่ต่อหน้าของป้ากุ๊กแล้วก็น้องกี ทีนี้ป้ากุ๊กกับน้องกีงงเป็นไก่ตาแตกเลยครับ ไม่รู้ว่าน้ำขวดไหนกันแน่ที่ใส่ยาสลบเอาไว้ แต่ที่แน่ๆด้วยความที่กระหายน้ำและป้ากุ๊กแกก็มั่นใจด้วยว่าขวดน้ำที่ใส่ยาสลบ มันต้องอยู่ในมือของพระอาจารย์วุฒิแน่นอน แกเลยเกิดความชะล่าใจ หยิบขวดน้ำที่อยู่ต่อหน้าแกขึ้นมาเปิดฝาออกแล้วก็ดื่มลงไปรวดเดียวหมดขวด หลังจากเวลาผ่านไปเพียงแค่สิบห้านาทีเท่านั้นเองปรากฏว่าป้ากุ๊กก็ถึงกับสลบไสลนอนหลับลงไปอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว เอ้า ทำไมโยมป้ากุ๊กเมื่อกี้ยังพูดแจ๋วแจ๋วแจ๋วอยู่เลยอ่ะ ทำไมอยู่ดีๆถึงสลบไปเลยอ่ะฮะกี นี่แกสลบแกหลับหรือว่าแกตายเนี่ย อุ๊ยพระอาจารย์แม่คงจะทำงานเหนื่อยมาทั้งวันน่ะแล้วก็เลยเผลอหลับนะเจ้าค่ะเดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะตื่นนะเจ้าค่ะ เอ๊ะแปลกๆนะเนี่ยมาก็มาดีๆ ทำไมถึงหลับแบบนี้หลับเป็นตายเลยอะ หลับแบบไม่รู้ตื่นรู้ฝันด้วย มันน่าสงสัยจริงๆนะจ๊ะกี เออแม่เป็นแบบนี้ประจำแล้วเจ้าค่ะพระอาจารย์ ไม่ต้องสงสัยนะเจ้าค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่แม่ก็คงจะตื่นนะคะ แล้วก็เป็นอย่างที่น้องกีคนสวยพูดเอาไว้ไม่มีผิดจริงๆครับท่านผู้ฟัง ป้ากุ๊กแกหลับไปจริงๆเพียงแต่ว่าแกไม่ได้ตื่นขึ้นมาเร็วๆอย่างที่น้องกีพูดเอาไว้ กว่าที่แกจะตื่นก็กินเวลาไปถึงสี่ชั่วโมงกว่าๆเห็นจะได้ และหลังจากที่ป้ากุ๊กแกตื่นขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยน้องกีด้วยความเขินอาย ก็เลยรีบพาแม่เดินทางกลับบ้าน หลังจากที่ถึงบ้าน น้องกีก็วีนแตกใส่ป้ากุ๊กทันที แม่มั่วจริงๆเลยอะยาสลบใส่ให้อาจารย์ดื่มอะแม่ก็ไปกินแทนนะแม่บ้าหรือเปล่าเนี่ย แม่ไม่รู้แม่ก็นึกว่ามันเป็นขวดนั้นที่อยู่ในมือพระอาจารย์น่ะแม่พลาดไปแล้วลูก แม่ขอโอกาสแก้ตัวก็แล้วกันนะ จะแม่ แล้วแบบเนี้ยฉันจะมีแผนการอะไรไปเผด็จศึกพระอาจารย์วุฒิท่านอีกหรือเปล่าเนี่ยไก่จะตื่นหรือเปล่าวะ ไม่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 ตื่นนะเอาเป็นว่าพรุ่งนี้อืมไปหาท่านแต่เช้าแล้วก็นัดท่านตอนค่ำๆนะลูกนะเอาแผนเดิมเนี่ยแหละ ให้ไอ้แหวงอ่ะมันไปที่อื่น แล้วลูกของแม่อ่ะเดี๋ยวเราวางยาสลบพระอาจารย์กันนะลูกนะขอซ้ำอีกสักรอบเถอะลูก แม่ว่าคราวนี้ไม่พลาดแน่นอนน่ะ ก็ได้แม่ถ้าเกิดพลาดขึ้นมาฉันน่ะก็คงจะพอแล้วนะแม่นะ เอาเอาเอาลูกอย่าเพิ่งสิ้นหวังรอแป๊บของดีๆต้องใจเย็นๆนะลูกนะ ก็ได้ หลังจากนั้นเช้าวันต่อมาป้ากุ๊กกับน้องกีคนสวยก็เดินทางไปหาพระอาจารย์วุฒิแต่เช้า แล้วก็นัดหมายพระอาจารย์วุฒิว่าคืนนี้เวลาประมาณสองทุ่มคนทั้งคู่จะเอาของสำคัญมาให้ที่วัด ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ท่าทางจะเป็นของที่มีค่าพอสมควร ป้ากุ๊กกับน้องกีได้บอกพระอาจารย์วุฒิอย่างนี้ครับท่านผู้ฟัง แต่หลังจากที่สองแม่ลูกเดินทางกลับ พระอาจารย์วุฒิแกก็เกิดสงสัย ว่าสองแม่ลูกเมื่อวานนี้มีอาการแปลกๆแถมป้ากุ๊กก็ยังมาหลับที่วัดอยู่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงอีกด้วย แถมวันนี้ยังนัดหมายเวลาถึงสองทุ่มกว่าๆเพื่อจะมอบหมายของสำคัญให้ และด้วยความสงสัยนี้เองครับพระอาจารย์วุฒิจึงได้ปรึกษากับลุงแหวง เออลุงแหวงครับ ผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาลุงแหวงอะ อะไรเหรอครับอาจารย์ ก็สองแม่ลูกเนี้ยท่าทางแปลกๆอะ เมื่อวานเนี่ยป้ากุ๊กอยู่ดีๆกินน้ำไปแล้วก็หลับไปสี่ชั่วโมงกว่าๆตื่นมาอีกทีก็โพล้เพล้ต้องรีบเดินทางกลับบ้าน ส่วนวันนี้ก็มาแต่เช้า บอกว่าคืนเนี้ยประมาณสองทุ่มจะเอาของดีมาให้ฉัน ถ้าเกิดว่าจะให้ฉันจริงๆ ทำไมถึงไม่ให้เวลาปกติหรือไม่ก็เวลากลางวันละจ๊ะใช่หรือเปล่าโยมแหวง อืมอันนี้มันก็น่าสงสัยนะขอรับพระอาจารย์ เอาอย่างนี้หรือเปล่า เออ เราลองเตรียมแผนต้อนรับสองแม่ลูกนี้ดีกว่าครับพระอาจารย์ ผมว่าอีสองแม่ลูกเนี้ยต้องมีแผนเผด็จศึกพระอาจารย์แน่เลยครับ จริงหรือเปล่าเนี่ย ลุงแหวงไม่ได้พูดแบบคิดไปเองใช่ไหม ลุงแหวงคิดว่าผู้หญิงสองคนนี้จะจับฉันใช่หรือเปล่า ใช่ครับหลวงพี่ เอาเป็นว่าเราก็ตามตามเกมไปก่อน เดี๋ยวคืนเนี้ย หลวงพี่ก็แกล้งโซซัดโซเซเหมือนร่างกายไม่ไหว แล้วก็เดินเข้าห้องนะครับ เดี๋ยวผมจะนอนรออยู่ในห้องของพระอาจารย์ หลังจากที่พระอาจารย์เข้ามาในห้องแล้วอ่ะ ก็ขอให้พระอาจารย์ปิดไฟให้สนิท แล้วพระอาจารย์ก็นิมนต์เดินลงทางหน้าต่างก็แล้วกัน นะครับที่เหลือเดี๋ยวผมจัดการเอง ได้ ถ้าอย่างนั้นฉันก็ ขอบใจโยมแหวงมากๆก็แล้วกันนะ ที่อุตส่าห์เตรียมแผนการไว้ให้ฉันครับพระอาจารย์ เดี๋ยวผมจะจัดการอีกสองคนแม่ลูกนี้เอง ขอบใจมากนะลุงแหวงครับ หลังจากนั้นเวลาผ่านไปถึงสองทุ่ม แล้วก็ปะกุ๊กกับน้องกีก็เดินทางมาตามเวลาที่นัดหมายด้วย ปะกุ๊กแกเอายานอนหลับใส่ไว้ในขวดน้ำให้กับพระอาจารย์วุฒิดื่มอย่างที่แกทำเอาไว้เมื่อวานนี้ แต่ว่าขวดนั้นแกทำสัญลักษณ์เอาไว้เป็นอย่างดีแกจึงไม่พลาดอีกต่อไป พระอาจารย์วุฒิแกก็แกล้งดื่มน้ำในขวดนั้นแต่ไม่ได้ดื่มจริงๆครับแกดื่มเสร็จแล้วแกก็หาจังหวะที่สองแม่ลูกนี้เผลอแกก็บ้วนน้ำออกจากปาก หลังจากนั้นพระอาจารย์วุฒิแกก็แกล้งทำเป็นเวียนหัว มีอาการง่วงเหงาหาวนอนขึ้นมา เออโยมฉันง่วงเหลือเกินอ่ะเดี๋ยวฉันขอไปพักที่ห้องเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าโยมอ่ะหมดธุระแล้วก็เออกลับกันได้เลย แล้วเห็นบอกว่าจะเอาของมาให้ฉันน่ะ คืออะไรเหรอจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะอาจารย์ถ้าง่วงก็ไปนอนก่อนเลย <laughs> ใช่เจ้าค่ะพระอาจารย์ไปนอนก่อนเลยนะเจ้าค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เกียร์จะเอามาให้อีกทีอ่ะ <laughs> หลังจากที่สองแม่ลูกหัวเราะต่อกระซิกกันอย่างภาคภูมิใจอยู่เนิ่นนาน พระอาจารย์วุฒิก็เดินเข้าไปในกุฏิพร้อมกระดับไฟ หลังจากนั้นแกก็ค่อยๆย่องปีนลงที่หน้าต่าง ลงไปอยู่ที่ใต้ถุนกุฏิปล่อยให้เรื่องราวทั้งหมดเป็นไปตามแผนของลุงแหวงนั่นเอง เวลาผ่านไปเพียงแค่ยี่สิบนาทีกว่าๆเท่านั้นเอง หลังจากที่ป้ากุ๊กและน้องกีเห็นว่าพระอาจารย์วุฒิปิดไฟและเข้าจำวัดเป็นที่เรียบร้อย ป้ากุ๊กแกก็ให้น้องกี ย่องเงียบเปิดประตูห้องพระอาจารย์วุฒิพร้อมกับเดินลอดมุ้งเข้าไปในที่นอนของพระอาจารย์วุฒิ หลังจากนั้นน้องกี ก็ได้ทำอะไรอย่างว่ากับร่างกายที่เปลือยเปล่า ที่เธอเข้าใจว่าเป็นพระอาจารย์วุฒินอนจำวัดอยู่นั่นเอง แต่แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่พระอาจารย์วุฒิครับท่านผู้ฟัง ร่างกายนั้นเป็นร่างกายของลุงแหวงเพียงแต่ว่าน้องกีรู้เท่าไม่ถึงการเท่านั้นเอง เนิ่นนานผ่านไปชั่วโมงกว่าๆ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เสร็จกิจ ลุงแหวงแกลุกจากที่นอนแล้วก็เปิดไฟจนสว่างโล่ เอ้าลุงแหวงเองเหรอเนี่ยใช่ลุงเองอ่ะโอ้ยอย่าเรียกลุงสิ เรียกพี่แหวงหรือเรียกว่าผัวจ๋าก็ได้ <laughs> อุ๊ยถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าคนที่ฉันแอปแป้ปฏิกียูริตัสเมื่อกี้นี้ ก็คงเป็นลุงแหวงนะสิ ใช่ฉันเองอ่ะขอบใจเหลือเกินนะเนิ่นนานแล้วไม่ได้กินดีขนาดนี้เลยโอ้ยในที่สุดก็มีเมียสาวรุ่นราวคราวลูกเขาจนได้ขอบใจจริงๆนะเมียจ๋า <laughs>
เอ้าไอ้แหวง มึงทำอะไรลูกกูอะ มึงอยู่ในห้องพระอาจารย์วุฒิเขาได้ยังไงเนี่ย
ก็กูอ่ะอ่านแผนการของมึงสองคนแม่ลูกออกว่ายังไงซะมึงสองคนแม่ลูกก็จะต้องมาสวบพระอาจารย์วุฒิอาจารย์ของกูเข้าจนได้ เนี่ยกูวางแผนเอาไว้เองอ่ะสุดท้ายลูกมึงก็ตกเป็นเมียกูเออฮะสะใจกูจริงๆอ่ะ
โธ่แม่ ฉันจะต้องกลายเป็นเมียของลุงแหวงจริงๆเหรอเจ๊เนี่ย มึงก็อย่าไปโง่สิลูกเสียแล้วก็เสียไปไปกลับบ้านโถ่เอ้ยแผนการล้มละลายหมดเลยอะกะว่าจะได้ลูกเขยเป็นอดีตพระฐานะก็ร่ำรวยที่ไหนได้ไอ้แหวงมึงแก่กว่ากูอีก กูไม่เอามึงเป็นลูกเขยนะ
เออ กูก็ไม่เอามึงมาทำแม่ยายเหมือนกันน่ะ มึงด้วยอีกีจะสาวจะสวยขนาดไหนแต่สันดานมึงชั่วช้าสามานขนาดเนี้ย กูก็ไม่เอามาทำเป็นเมียหรอกถึงจะได้แล้วก็ตามอ่ะไป มึงสองคนกลับบ้านไปเลยนะถ้าเกิดมายุ่งย่ามกับวัดวาอาราม มาวุ่นวายกับพระอาจารย์วุฒิผู้เป็นดั่งล่มโพล่มไทรของกูและชาวบ้านอีกแล้วก็กูจะเอาเรื่องราวที่กูซวบอีกีลูกมึงเนี่ยไปโพธนาให้ทั่ว ไม่เชื่อก็ลองดู
ไม่เอานะพี่แหวงอย่านะพี่อย่าโพธนาเรื่องของเราฉันยอมหมดแล้วจ้าแม่กลับบ้านกันเถอะต่อไปเนี้ยฉันจะเลิกทำชั่วอีกแล้วอะ ไม่เอาแล้วไอ้เรื่องเลวๆกลับกันนะแม่นะ ตั้งหน้าตั้งตาสู้อุตส่าห์หาผัวดีๆเอาคนที่ขยันขันแข็งทำมาหากินดีกว่าแม่ฉันไม่รวยทางลัดแล้วว่ากลับเถอะแม่
เออ
กลับก็ได้ ไอ้แหวงมึงอย่าเอาเรื่องที่มึงซวบลูกกูอะไปพูดให้คนฟังก็แล้วกัน
เออกูไม่พูดละไป มึงสองคนกลับไปได้แล้ว หลังจากที่สิ้นเรื่องสิ้นราวพระอาจารย์วุฒิก็ออกมาจากที่ซ่อน สองแม่ลูกก็เดินทางกลับบ้านด้วยสายตาที่เศร้าสร้อย และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา น้องกีสาวสุดสวยประจำหมู่บ้านกับป้ากุ๊กก็ไม่เคยเดินทางมาที่วัดแห่งนี้อีกเลย ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชงานประจำปีงานอะไรก็แล้วแต่ ทั้งคู่ไม่กล้าเสนอหน้ามาที่วัดแห่งนี้อีกเลย ปิดฉากตำนานป้ากุ๊กและน้องกีสุดสวย ผู้มีความหมายมั่นปั้นมือจะเอาเจ้าอาวาสไปทำผัวอย่างสิ้นเชิงครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ